สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านใจใส่พลังบวกนะคะ วันนี้ดีใจที่ได้มาอัดคลิปค่ะ เพราะว่าตอนแรกคิดว่าอาจจะไม่ได้อัดคลิปนะคะ กลับตะ เอ่อ กลับจากต่างจังหวัดได้ทันเวลาพอดีนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบใดนะคะ ต้องเรียนทุกท่านนิดนึงนะคะว่าตรงนี้ไม่ใช่การดูดวงนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เป็นการทำนาย แต่เป็นการเรียนรู้ร่วมกันในเรื่องของการจัดการความรักความสัมพันธ์ การทำความเข้าใจนะคะ ที่จะทำให้เรามีสัมพันธภาพที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าสัมพันธภาพที่ดีทำให้คนเรามีความสุขค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็น่าจะเป็นเรื่องราวของน้องผู้หญิงแสนหวานแล้วกันเนาะ เป็นผู้หญิงมีฝันนะคะ แล้วก็ชอบทานไอศกรีมนะคะ ก็เหมือนกับว่าชอบทานมีความสุขกับการกับการใช้ชีวิตนะคะ เอ่อ เรียกว่าชอบชอบความสวยงามนะคะ ชอบชอบไปเที่ยว ชอบอาหารการกินนะคะ ก็มีความสุขกับสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็ดูมีความสุขจริงๆเนาะนะ ชอบแต่งตัวนะคะ ก็ดูเป็นคนดูดีทีเดียว น่ารักนะคะ แล้วก็ นี่นะ มาพบรักกับ <laughs> ชอบนะ ชอบตัวนี้มันน่ารักดีนะ นี่ขนาดมันขี้โมโหนะ ชอบ เอ่อ ก็มาเจอกันนะ จักรวาลก็เหวี่ยงให้คนสองคนนะ เอ่อ เหวี่ยงน้องน่ารักกับน้องขี้วีนนะ กับ กับเจ้าชายขี้วีน สลับ สลับ สลับฝั่งกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นฝั่งหนึ่งก็น่ารัก อีกฝั่งหนึ่งก็ขี้วีน ขี้โมโหนะคะ อ่ะ เออ คนหัวร้อนเนี่ย เป็นน้องหัวร้อนนะคะ ค่ะ ทีนี้ เอ่อ สัมพันธภาพเนี่ยนะคะ ก็มา ใช่ ขี้เวียน <laughs> ขี้เวียน ขี้เหวี่ยง ขี้วีน แล้วก็ห่านนะคะ ห่านเนี่ยจะมีนิสัยดุนะคะ ห่านเนี่ย แล้วก็เสียงดังนะ ห่านนี่ก็เสียงดังแล้วก็ดุนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นนิสัยของคุณขี้เหวี่ยง ขี้วีน แล้วก็ดุนะคะ แรกๆอ่ะ มันก็คงเป็น คงไม่ใช่ตัวจริงแบบนี้หรอก ไม่อย่างนั้นก็คงไม่น่าจะชนะใจน้องไอติมนะ ชื่อน้องไอติมแล้วกันนะ ทีนี้ปรากฏว่าคบกันไปสักระยะหนึ่งเนาะ เผยธาตุแท้ออกมานะคะ ว่าหัวร้อน ขี้วีน ขี้เหวี่ยง ขัดใจไม่ได้นะคะ ดุเสียงดังนะคะ อ่ะ น่าจะประมาณนี้ค่ะ ในที่สุดนะคะ ในที่สุด ในที่สุด จาก จากผู้หญิงที่แบบว่า โอ๊ย หวาน มีความสุขนะคะ มีความสุขในการใช้ชีวิต ก็กลายเป็นผู้หญิงที่ต้องแบบว่าพอพูดอะไรเนี่ย ผิดหมดนะ เพราะเจอนายหัวร้อนเนี่ยนะ ตวาดด้วยเสียงอันดังนะคะ พูดอะไรก็ผิด ถามอะไรก็ไม่ได้นะ คืออะไรผิดหมดเลยทุกอย่างนะคะ แต่ก็รักเขาไปแล้ว แล้วก็อยากจะรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ น้องไอติมก็เลยจะต้องทำไมคะ เงียบ เหมือนปิดปากนะคะ ปิดปากแล้วใส่ชุดดำคือ อันนี้คือเศร้าเศร้านะคะ ต้องขึ้นแฮชแท็กว่าสุดจะเศร้า <laughs> สุด สุด สุดจะเศร้าเลยนะคะ เพราะว่าไปรักคนหัวร้อน แล้วก็ทำให้ เรียกว่ามันกลายเป็นเหมือนแฟนนะเนาะ แต่ แต่กลายเป็น toxic ในชีวิต แล้วก็ทำให้มีพลังงานด้านลบนะคะ ก็ความสัมพันธ์มันก็ในที่สุดเนี่ยนะคะ มันก็เดินไปแบบในลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ ให้เป็น เป็นหัวใจแบบกลับหัวเลยนะคะ นะ แล้วก็ยิ่งนอก นอกจากหัวใจกลับหัวแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังเป็น เอ่อ นั่ง คือเหมือน เหมือนแบบ เหมือนคบกันนะ เหมือนเป็นแฟนกันนะ แต่นั่งหันหลังชนกันอะนะคะ ก็เหมือนแบบมีความต่างค่ะ นะคะ มีความต่าง แต่ก็รักกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่รักนะคะ แล้วก็แต่มันหันหลังให้กันอะ มันเป็น มันเป็นความรักแบบที่มันไม่ มันไม่ มันไม่ตรงอะนะ ความรักที่มันตรงมาตรงไปเนี่ย มันก็จะไม่แบบหันหลังให้กันนะเนาะ ความรักที่ ที่ตรง มันก็จะเป็นความรักที่มีการแสดงความรักนะ รู้สึกดีๆต่อกัน ก็แสดงสิ่งดีๆต่อกันให้เห็น แต่อันเนี้ย มันเป็นความรักแบบที่ขี้วีน ขี้เหวี่ยง ขี้โมโห แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่มีความสุขอะค่ะ ก็เรียกว่าเป็นสัมพันธภาพที่เหมือนจะรักกันนะเนาะ แต่ก็หันหลังให้กันนะ นะ แล้วก็น้องไอติมก็ต้องเหมือนกับไปอยู่ภายใต้อำนาจของนายหัวร้อนนะ อ่ะ น่าจะประมาณนี้นะคะ ในที่สุดค่ะ คบกันไปสัก คบกันไปสักระยะหนึ่งเนี่ยนะน้องไอติมก็จะต้องรู้แล้วแหละนะว่า เฮ้ย มันไม่รักนี่หว่า มันไม่ มันพฤติกรรมนะ คำพูดเนี่ย เวลาที่อารมณ์ดีๆ ไม่ได้หัวร้อนตลอดเวลานะ แต่คำพูดทุกคำเนี่ย มันบอกอุ๊ยรัก คบ เป็นแฟน อะไรก็ว่าไป รักมากนะคะ แต่พฤติกรรมอ่ะ มันไม่รักเลยอ่ะนะ ก็ ถึงขนาดต้องขีดเส้นใต้นะ ฟังเพลง ขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้ว่าไม่รัก ว่า ว่า ว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ ทีนี้ก็ทำให้สองคนเนี้ยก็ ก็ห่างกันเนาะ ก็ ก็ห่างกันนะคะ ปล่อยละนะ ก็เป็นสัมพันธภาพที่ฝ่ายหนึ่งเนี่ย ปล่อย ปล่อยไปเลย หรือมันปล่อยกันแล้วทั้งสองฝ่าย ปล่อย ปล่อยแบบ ปล่อยไปตามยถากรรมอะนะ ปล่อยไปนะคะ ลอยไปเลย ให้ลูกโป่งลอยไป ปล่อย ปล่อยไป ทีนี้ช่วงเวลาที่ฝ่ายหญิงปล่อยแล้วเนี่ยนะคะ ความทุกข์เนี่ย มันไม่ มันก็ไม่มีแล้วนะ มันก็อาจจะ มันอาจจะไม่ ไม่ อาจจะขาดอะไรบางอย่างไป แต่เดี๋ยวไม่ ไม่นานก็จะปรับตัวได้นะคะ ก็ปล่อย ปล่อยเพื่อ เพื่อให้ต่างคนเนี่ย เหมือนต่างเวลาที่เราจะเห็นอะไรที่ชัดเจนขึ้นก็คือ เหมือนกับถอยออกมานะคะ แล้วก็ค่อยๆมาดูสถานการณ์ จะเห็นมุมที่กว้างขึ้นนะคะ ถอยออกมา ก็จะเข้าใจ เข้าใจตัวเองเพิ่มมากขึ้นด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราต้องการอะไรกันแน่ เราต้องการชีวิตที่ดี หรือเราต้องการชีวิตที่แบบว่า หรือต้องการชีวิตคู่ที่แบบมีนายหัวร้อน ที่ใส่พลังลบให้กับชีวิตเราทุกวัน เมื่อเราห่างกันนะคะ เราก็จะเห็นอย่างชัดเจน นายหัวร้อนก็เหมือนกันนะคะ โอ้โห จัดเต็มกับคนรักอะนะ ใส่อารมณ์แบบ ใส่อารมณ์แบบสุดๆน่ะเนาะ จนน้องไอติมประสาทเสีย <laughs> นะคะ แต่ทีนี้พอเวลาที่ห่างไป ก็ปรากฏว่า นายหัวร้อนเนี่ยนะ ก็ข้างหลังนี่มันเป็นอย่างเงี้ย นายหัวร้อนก็ไม่สามารถเอาความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องไอติมเนี่ย เอาออกจากหัวได้เลยนะ ก็เรียกว่ายังคิดถึงอะ ยังคิดถึงตลอดนะคะ อืม นะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้อาจจะฮิวใจ อ่ะ ฮิว ฮิวใจฝ่ายไหน ฮิวใจฝ่ายไหนก่อนนะคะ เอาฮิวใจฝ่ายน้องไอติมก่อนนะคะ ว่าโอเค บอกเลยว่าสัมพันธภาพอันเนี้ย น้องไอติมทำถูกละนะคะ ที่ ที่ถอยออกมาก่อน ถอยเพื่อมาทำความเข้าใจตัวเอง และถอยมาเพื่อที่จะ ที่จะรักตัวเอง และไม่ตกอยู่ในภายใต้อารมณ์ของคนคนหนึ่งที่แบบโอ้เราก็เป็นลูกมีพ่อมีแม่เนาะ แล้วเราก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรี เราไม่ควรจะให้ใครมาแบบว่ามาใส่อารมณ์อะ เหมือนเราเป็นทาสเนี่ย ทาสรัก <laughs> นะ คืออันนี้เป็นการให้ เป็นการแสดงความรักตัวเองนะ เป็นการให้เกียรติตัวเอง เป็นการให้คุณค่ากับตัวเอง เรียกคุณค่าตัวเองกลับมา อันเนี้ยชื่นชมน้องไอติม ถือว่าดีนะคะ แล้วก็การปล่อยทุกอย่างไป ปล่อยละ เอาตัวออกมาแล้วปล่อยไปนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดี ดูแลจิตใจของตัวเองให้ดีเนี่ย เป็นเรื่องที่ดี การปล่อยแบบนี้นะคะ แล้วถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ย เราต่างเรียนรู้นะคะ แล้วก็รู้ว่าเราจะจัดการยังไงนะคะ กับ กับชีวิตเรา และไอ้นายหัวร้อนเนี่ยสามารถเข้าใจ แล้วก็รู้แล้วล่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็รักนะ ก็มี มีน้องไอติมนะ ที่มีความน่ารักเนี่ยนะ เหมือนแบบ แบบรู้ว่าทั้งรักและแบบทั้งน่ารักแล้วก็ซื่อสัตย์เนี่ยอยู่ในหัวใจเนี่ยนะคะ เขาก็ต้องเรียนรู้ที่จะจัดการอารมณ์ของเขาอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นให้ ให้เวลาเขาค่ะ ให้เวลาต่างคนต่างต้องให้เวลาจะนานเท่าไหร่ไม่รู้อะค่ะนะคะ แต่ต่างคนต่างให้เวลา และถามตัวเองทบทวนทบทวนความรักเรามีสิทธิ์ที่จะทบทวนสัมพันธภาพของเราค่ะนะคะทบทวนทั้งความรักและสัมพันธภาพของเรานะคะ ทีนี้จะฮีลใจ น้องน้องหัวร้อนยังไงนะ นายหัวร้อนเนี่ยก็จะต้องฝึกการบริหารจัดการอารมณ์อะค่ะ นะคะ และถ้าสมมุติว่าถ้ารู้สึกว่าคิดถึงเขา คิดถึงน้องไอติม อาจารย์คิดว่าการการขอโทษ ด้วยความจริงใจ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ไม่ใช่ขอโทษแบบ กราบ หรือว่ากราบเท้าแต่ว่ามันไม่จริง ในใจอ่ะ ต้องสะกดคำว่าสำนึกได้ ถ้าสำนึกผิดนะคะว่าสิ่งที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีเลยแล้วมันทำลายสัมพันธภาพทำลายทั้งความรักและความสัมพันธ์และทำลายทั้งความรู้สึกดีๆ กับคนที่เรารักอ่ะถ้าสำนึกแล้วขอโทษจากใจอ่ะ น้องไอติมก็ก็ ก็จะรู้สึกดีขึ้นนะ นะคะเพราะฉะนั้นการฮีลใจตัวเองนะคะสำหรับน้องหัวร้อนเนี่ยก็คือจะต้องสำนึกก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆ ปรับบริหารจัดการอารมณ์นะคะแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่สำนึกแล้วมันก็ไม่มีทางที่อยากจะปรับหรือเปลี่ยนอะไรละค่ะนะคะก็จะไปโทษคนแบบนี้ก็จะไปโทษแต่ฝ่ายหญิงว่าไม่ดีงี่เง่าเอาแต่ใจอะไรก็ว่าไปนะคะเพราะฉะนั้นคนลักษณะแบบนี้ เป็น toxic people พวกนี้ก็คือจะไม่ทำอะไรก็คือไม่ผิดนะคะแล้วก็โทษความผิดนะคะโทษคนอื่นตัวเองไม่ผิดโทษคนอื่นนะคะ อ่ะคนแบบนี้ก็ก็มีเยอะ หลายคนก็บอกว่าเราจะเปลี่ยนเขายังไงคะ เปลี่ยนนิสัยแฟนเปลี่ยนแฟนนะง่ายกว่า <laughs> เปลี่ยนคนไปเลยแต่ถ้าเราจะพยายามไปเปลี่ยนนิสัยของคนน่ะมันมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะคะอย่าพยายามไปเปลี่ยนใครนะคะนอกจากเขาจะอยากเปลี่ยนของเขาเอง นะคะ น้องหัวร้อนนะฝ่ายนายนายหัวร้อนเนี่ยก็จะต้อง ต้องเรียนรู้ในเรื่องของการจัดการอารมณ์ว่าอย่างนั้นเถอะแล้วก็ต้องมองมองข้อดีของแฟนแล้วก็ซาบซึ้งกับความดีงามนะนึกถึงความดีงาม ที่ที่แฟนนะคะที่ที่น้องไอติมเนี่ย มีให้ แล้วก็ระลึกถึงความดีแล้วก็ต้องแสดงออกมาด้วยไม่ใช่แค่เขาทำความดีอะไรให้ก็เฉยไปหมดทุกอย่างอันนี้มันก็ทำให้ คนอยู่ด้วยก็ทำไมฮะมันก็เซ็งนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถ้ามีเขาอยู่ในหัวใจอะ เวลามันก็จะบอกนายหัวร้อนเองนั่นแหละว่านายหัวร้อนจะต้องทำยังไงที่จะให้ได้ความรักครั้งเนี้ยกลับมานะคะ ค่อยๆค่ะค่อยๆปรับนะคะ ทีนี้ความรักครั้งเนี้ยอะนอกนอกจากปล่อยปล่อยไปแล้วเนี่ย ทั้งคู่นะคะ ก็ต้องเรียนรู้ว่า ทั้งคู่เนี่ยก็ต้องเรียนรู้เลยว่า ไม่ต้องไปหาความสมบูรณ์แบบ นะ เห็นไหมใบไม้ใบนี้ถูกตัดตรงยอดออกไป ไม่ต้องไปหาความสมบูรณ์แบบ ธรรมชาตินะคะ ทุกสรรพสิ่ง มันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปหาความสมบูรณ์แบบ แต่เราแค่ยอมรับ นะ ยอมรับ ทุกสิ่ง ตามธรรมชาตินั้นน่ะนะ เอาง่ายๆแค่นี้ค่ะนะคะ มันก็ไม่มีความทุกข์ละ ไม่คาดหวัง ไม่คาดหวัง นู่นนี่นั่นจะต้องมีความสมบูรณ์แบบอะไรไม่ต้องนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปคาดหวังเรื่องความรักที่สมบูรณ์แบบ ความรักในแต่ละคู่มันมีธรรมชาติของมันค่ะนะคะ ทีนี้เราเรียนรู้ที่จะที่จะ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันยังไงเนี่ย อันนี้คือศิลปะเนาะนะ แล้วทำยังไงให้เราเนี่ยมีความสุขนะคะ แต่ถ้าสมมติว่ามันรัก มันรักแล้วโอ้ไปเจอแล้วมันมีพลังงานลบ มันไม่มีความสุขเนี่ย เราต้องเลือกสุขภาพจิตนะ ผู้หญิงหลายคนทนนะ ทนเพื่ออยากจะรักษาความรัก <laughs> ความรักแบบเนี้ยนะ ความรักแบบ toxic อะ ไม่ต้องไปรักษาค่ะ รักษาสุขภาพจิตก่อนนะคะ เพราะว่าค่ายา <laughs> ค่ายาเวลาไป ไปพบจิตแพทย์อะ มันแพงนะ เราต้องรักษาจิตใจของเราเนี่ยให้ดีนะคะ งั้นเวลาก็จะช่วยเยียวยาทุกสิ่งค่ะนะคะ เวลาจะช่วยให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ เรียนรู้บทเรียนต่างๆนะคะ เวลาก็จะช่วย ช่วยให้เราได้ ได้ ได้เห็นโลกมากขึ้นนะคะ นะคะ ก็ขอบคุณทุกช่วงเวลาแล้วกันนะ ที่ ที่ให้บทเรียนดีๆกับเรานะคะ มองมันอย่าง มองมันอย่างเป็นบวกอะนะคะ นั่นแหละ แล้วเราก็จะผ่านมันไปได้ค่ะ ที่ผ่านมาน้องไอติมนะ หรือท่านใดก็ตามนะคะ ที่มีสภาพแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเก่งมากที่ ที่สามารถที่จะทนอยู่ได้ในช่วงเวลาหลายๆปีนะคะ หรือจะนานแค่ไหนก็ไม่ทราบนะคะ แล้วการที่เดินออกมาก็จะต้องให้รางวัลตัวเองเลย ที่สามารถกู้ กู้ตัวเองนะ ดึงตัวเองนะ ออกมาจากสภาพแบบที่สุขภาพจิตเสียนะ แล้วก็มากู้ สุขภาพของเราขึ้นมาใหม่ อันนี้เป็นเรื่องที่น่ารักมากนะคะ ชีวิตเกิดมาก็ เราก็ต้องดูแล สุขภาพจิตของเราให้ดีละกันนะคะ เอาละค่ะ ง่วงนอนแล้ววันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขค่ะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ เน้นทำดีละเว้นชั่ว แล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องแผ้วนะคะ อย่าลืม ขอให้ทุกท่านหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ